สถานการณ์ของกวนอูตอนนี้นี่ถือว่าคับขันนะแล้วก็ถือว่า ความเป็นความตายนี่ถือว่าเท่ากันทีเดียวนะ ห้าสิบห้าสิบ ทีเดียวนะ หลังจากยกทัพมารบกับกองทัพโจโฉแล้วก็ไม่รู้แพ้รู้ชนะฮะ มีหนำซ้ำทาง ตอนใต้เนี่ยปรากฏว่าต้องเสียเมืองเกงจิ๋วให้กับซุนกวนอีกนะโอ้โหตอนนี้กวนอูนี่ถือว่า จะหัน หน้าไปขอความร่วมมือไปขอความช่วยเหลือจากใครก็แทบจะไม่มีใครช่วยเลยนะเพราะว่า พอรู้ว่ากวนอูเนี่ยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นี่ เมืองที่เคยเป็นบริวารเคยเป็นลูกน้องเก่านะกวนอูส่งทหารไปขอความช่วยเหลือต่างคนต่างก็ปฏิเสธลูกเดียวนะ มีหนำซ้ำยังหันไปยอมแพ้ยอมสวามิภักดิ์ให้กับซุนกวนอีกต่างหากนะแปรพักไปเลยนะเพราะฉะนั้นนี่กวนอูจะถอยก็ไม่ได้จะเดินหน้าก็ไม่เต็มที่นะเพราะฉะนั้นนี่ ก็ต้องถูกตามล่าจากทางฝ่ายซุนกวนและทางฝ่ายโจโฉพร้อมกันนะ เลยจำเป็นต้องเดินหน้าหนีอย่างเดียวนะ สุดท้ายก็ไปอยู่ในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตอนที่เราพอจะ อ่านสามก๊กแล้วมองดูตัวเองได้เหมือนกันนะว่าถึงกวนอูนี่แม้ว่าเมื่อก่อนเคยเป็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่เป็นแม่ทัพที่เกรียงไกรเป็นแม่ทัพที่ ไม่มีคนไหนที่จะยอมกล้าหาญมาสู้รบกับกวนอูได้เลยนะเพราะฉะนั้นนี่ ถึงคราวหนึ่งถึงเวลาผ่านไปเนี่ยตอนนี้เนี่ย การเวลาเปลี่ยนนะมันก็เป็นกฎสัจธรรมของชีวิตเหมือนกันนะครับว่าเมื่อก่อนไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามนะถึงวันหนึ่งสักวันหนึ่งเนี่ยความยิ่งใหญ่นั้นก็ไม่ยั่งยืนคงทนแน่นอนนะสูงสุดก็คืนสู่สามัญได้เหมือนกันนะตอนนี้กวนอูก็ถือว่าเป็น อุทาหรณ์ฮะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้กับพวกเราทุกคนได้เหมือนกันนะว่า เวลาตอนที่เรายิ่งใหญ่เวลาตอนที่เรา มั่งมีสีสุขเวลาตอนที่เรา เอ่อเป็นคนที่มันยิ่งใหญ่เนี่ยก็อย่าทะนงตนอย่าหลงลืมตัวเองนะเพราะฉะนั้นต้องคอยเตือนระวังตัวเองให้ดีๆนะว่า สักวันหนึ่งไม่มีอะไรแน่นอนเหมือนกันนะกวนอูก็เช่นกันนะ ซุนกวนส่งพี่ชายของเบ้งมาเจรจาความเพื่อจะให้กับกวนอูเนี่ยยอมแพ้นะ และไปอยู่กับซุนกวนปรากฏว่ากวนอูเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกอย่างที่เป็นข้อดีกวนอูคือไม่ยอมนะยอมหักไม่ยอมงอนะคุณคุณกวนอูก็บอกว่าถ้าเมืองแตกเมื่อไหร่ข้าก็ยอมตายเมื่อนั้นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสุภาพบุรุษนักรบอีกคนหนึ่งนะอีกตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันนะมองอีกมุมหนึ่งว่ากวนอูเองก็ถือว่า เป็นสุดยอดทหารนะไม่ยอมแพ้ไม่ยอมที่จะยอมตายซะดีกว่าที่ยอมแพ้นะ แต่ก็มีข้อน่าสังเกตอยู่เหมือนกันว่า กับโจโฉกวนอูยอมเนาะแต่ว่ากับซุนกวน กวนอูไม่ยอมเนาะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหมือนกันนะแล้วมันตามกันตอนต่อไปนะว่าสุดท้ายเนี่ยวาระสุดท้ายเนี่ย กวนอูจะตกอยู่ในสภาพแบบไหนนะเพราะนี้เรามาตามกันในตอนถัดไปนะครับ